เป็นรถยนต์ที่หลาย ๆ ท่านกำลังมองหาเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ เครื่องยนต์ไม่จู้จี้จุกจิกค่ะ เครื่องยนต์ทนทานใช้ดีคันนี้เช็คมาให้สมบูรณ์แบบที่สำคัญนะคะ ได้ในราคาแบ่งปันด้วยค่ะ มันยังแน่นมันยังฟูอยู่เลยนะคะ เบาะเนี่ย เหมือนสภาพการใช้งานของเขาไม่ได้ใช้แบบสมบุกสมบัน เบาะยังสภาพสวยภายในสวย จริง ๆ แล้วรถคันนี้สวยทั้งภายนอกภายในค่ะ กว้างนะ ทุกคนกว้างนะคะ ด้านหลังล้อ อะไรอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องเบนมีรถราคาโปรโมชั่นมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เป็นรถยนต์ที่หลาย ๆ ท่านกำลังมองหาเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ เครื่องยนต์ไม่จู้จี้จุกจิกค่ะ เครื่องยนต์ทนทานใช้ดีคันนี้เช็คมาให้สมบูรณ์แบบที่สำคัญนะคะ ได้ในราคาแบ่งปันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเบนมี TOYOTA VIOS 1.5J ปี 2007 มาฝากกันค่ะ นี่เลยนะคะ คันนี้เรียกว่าเป็นโฉมเขาเรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนโฉมตัวรุ่นแรก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบว่ายอดนิยมมากๆเลยนะ รุ่นนี้ขายดีมากเลยนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดี เพราะว่าอะไรขึ้นชื่อของ Vios นี่ก็คือความทนทานมากๆเลยนะ เครื่องยนต์แทบจะไม่มีปัญหาและที่สำคัญรองรับทุกอู่นะอะไรหาง่ายมากๆเลย มาอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถปี 2007 นะ สีเทาเนี่ย เป็นสีที่ไม่เอา เป็นสีที่เขาเรียกว่ายุคไหนยุคไหนก็มีสีนี้ แล้วก็เป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะ จะสังเกตว่า 1.5J เนี่ยยังไม่มีไฟตัดหมอกเนาะ แต่ว่าโคมไฟเนี่ยก็ยังเป็นโคมไฟเดิมๆนะ โคมไฟเดิมๆ โคมไฟแท้นะคะ คันนี้ ยางเนี่ยให้ดูสภาพยางก่อนนะคะ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องเผื่อค่าซ่อม ซื้อไปแล้วใช้ได้อีกยาวๆนานๆ ยางเป็นยางปี 2021 นะคะ เปลี่ยนนะ คือใช้กันแบบยาวๆนานๆ แต่ว่าคันนี้ข้อดีเลย 1 นะคะ ข้างในเนี่ย น้องเบนจะให้ดู ให้ดูในส่วนของเบาะก่อน เบาะนะคะ ต้องบอกว่าสภาพด้านในเบาะของเขาเนี่ย มันยังแน่น มันยังฟูอยู่เลยนะคะ เบาะเนี่ย เหมือนสภาพการใช้งานของเขาไม่ได้ใช้แบบสมบุกสมบัน เบาะยังสภาพสวยภายในสวย จริงๆแล้วรถคันนี้สวยทั้งภายนอกภายในทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ แอร์นะคะ แอร์ปรับได้ 4 ระดับ เกียร์ดี แอร์เย็นนะคะ เกียร์ดี แอร์เย็นค่ะขับได้อีกยาวๆนานๆสบายเลย และมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 4 สปีดนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้4 สปีดเนาะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ ใช้ก็ง่ายนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่าย รถไม่ได้เป็นรถที่แบบว่าช่วงหลังยาวมาก ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเน้นใช้ในเมืองหรือว่าใช้ทั่วไปคันนี้ก็ได้เลยค่ะ ถือว่าเป็น รถ ใช้งานที่ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเนาะดูสิคะดูเบาะข้างหลังคือนี่คือความสวยความสดของด้านหลังฉะนั้นบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมเขา ใช้น้อยนะคะใช้มาน้อยด้านหลังแทบจะไม่ได้นั่งเลยแหละถ้าสภาพนี้นะคะส่วนมากจะเน้น ด้านหน้าซะส่วนมากนะคะ Toyota Vios นี่ด้านหลังมีเซ็นเซอร์เป็ดน้อยมาให้ด้วยนะคะเวลาถอยก็จะดังปิ๊บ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 นะคะมีเสียงให้ด้วยนะอันนี้ แต่น้องเบนขออนุญาตเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังดีกว่า โอเค จะกว้างขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ กว้างนะทุกคนกว้างนะคะด้านหลังล้ออะไรอยู่ตรงนี้นะคะกล่องโฟมยังอยู่เนาะ นี่นะคะเครื่องมือจะอยู่ด้านในนะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ นี่สภาพดอกยางเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่เลยนะคะ 195/60 R15 นะคะสภาพดอกยางก็คือแน่นเปี้ยเลย สภาพที่สวยขนาดนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนั้นดูแลมาดีนะคะถ้าดูแลรักษารถไม่ดีนี่สภาพโดยเฉพาะที่เป็นเบาะผ้าด้วยนะจะบอกเลยว่าเยินแน่นอนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูในส่วนของเลขไมล์ค่ะ โอ้เปิดมาปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะคะซูมไม่เห็นในส่วนของเลขไมล์ใกล้ๆเลยค่ะคันนี้นะคะวิ่งมาแล้ว 211,102 กิโลนะคะกับรถปี 2007 น้องเบนมองว่ารถวิ่งมาไม่เยอะนะคะถ้าปี 2007 ไมล์ขนาดนี้นะคะถือว่า ใช้งานไม่สมบุกสมบันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้สตาร์ทได้ยินเสียงเครื่องยนต์นี่เป็นไงล่ะคะถึงบอกว่าคันนี้นะคะเป็นรถที่เจ้าของเดิมเขาดูแลมาดีมากๆเลยนะคะเกียร์ดีค่ะแอร์เย็น เกียร์ดีแอร์เย็นใช้กันไปอีกยาวๆนานๆเลยค่ะคันนี้ เกียร์ออโต้ขับง่ายใครๆก็ใช้ได้ใช้ง่ายนะคะที่สำคัญนะคะ Vios เนี่ยประหยัดน้ำมันคันนี้นะประหยัดน้ำมันถึง14 กิโลลิตรเลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเครื่องมาค่ะ โอเคเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะคะ 1,497 ซีซี 109 แรงม้านะคะ จะเอาเน้นใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็ได้หรือว่าขับไปทำธุระออกต่างจังหวัดคันนี้ก็ได้อย่างสบายเลย ระบบความปลอดภัยก็จะเป็นพวกเบรก ABS นะคะพวกนี้พื้นฐานมาตรฐานของรถอยู่แล้วนะคะก็ถือได้เรียกว่า1นะคะเป็นรถที่ใช้ง่ายใช้คล่องค่ะออปชั่นไม่ได้ยุ่งยากน้องเบนสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะคะสำหรับ Toyota Vios 1.5J ปี 2007 คันนี้นะคะเป็นโฉมที่ถือว่าขายดีมากๆเลยข้อดีของเขาหลักๆเลยนะคะเครื่องยนต์ของเขานั้นไม่จู้จี้จุกจิกค่ะประหยัดน้ำมันถึง14 กิโลลิตรนะ 1,497 ซีซี 109 แรงม้านะคะ อย่างที่เห็นสวยทั้งภายนอกภายในคันนี้สมบูรณ์เกียร์สมบูรณ์แอร์เย็นช่วงล่างขับได้ ช่วงล่างแน่นและที่สำคัญนะคะ นี่เลยยางนะคะ ปี 2020-21 นะคะ ดอกยางยังอยู่แน่นเปี้ยฉะนั้นใช้อีกยาวๆนานๆนะคะเป็นรถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน และที่สำคัญวันนี้มาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นแค่ 159,000 บาท 159,000 บาทสำหรับรถคันนี้นะคะ ใครสนใจรีบเลยนะ ใครสนใจนะคะ โทรหาน้องเบนได้เลย 094-1091164 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ อย่าลืมนะคะ จะอยู่ไหนก็ซื้อได้ค่ะ เพราะเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ